ชูเสื้อแล้วครับซัมเมอร์ 2023 ชูเสื้อแล้วครับทางการลิเวอร์พูลคว้าวาโตรุเอนโด ลิเวอร์พูลเปิดตัววาตารุเอนโดเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ในถิ่นแอนฟิลด์หลังจ่ายค่าตัวให้กับสตุตการ์ดราว 19 ล้านยูโร และจะได้ใส่เสื้อเบอร์ 3 นะครับลิเวอร์พูลทีมชั้นนำจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประกาศยืนยันการคว้าตัววาตารุเอนโดกองกลางตัวรับทีมชาติญี่ปุ่นมาจากสตุตการ์ดทีมในลีกเยอรมันอย่างเป็นทางการแล้วมิดฟิลด์วัย 30 ปีสัญญาค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์เป็นเวลา 4 ปีหรือว่าจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี 2027 ส่วนค่าตัวไม่มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการแต่ BBC สื่อเมืองผู้ดีรายงานว่าอยู่ที่ราว 19 ล้านยูโรหรือประมาณ 16.2 ล้านปอนด์คิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ 722 ล้านบาทนะครับและจะได้สวมเสื้อหมายเลข 3 เหมือนกับตอนเล่นให้กับสตุตการ์ดเอนโดเริ่มต้นเส้นทางการเป็นนักเตะด้วยการเข้าสู่อะคาเดมี่ของโชนันเบลมาเร่เมื่อปี 2008 ก่อนขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่เมื่อปี 2010 และพอปี 2016 ก็ย้ายไปซบอุราวะเรดไดมอนด์ต่อด้วยแซงตรีดองเมื่อปี 2018 และปีต่อมาก็เล่นแบบยืมตัวให้กับสตุตการ์ดก่อนทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจจนทำให้ม้าขาวดึงมาร่วมทัพแบบถาวร ชูสละครับทางการเชลซีประกาศคว้าโรเมโอลาเวียร่วมทัพ สวมเสื้ออย่างเป็นทางการแล้วสำหรับโรเมโอลาเวียเปิดตัวเป็นสมาชิกใหม่ของเชลซีเรียบร้อยหลังจากสิงห์บลูส์ยอมจ่ายให้กับเซาท์แฮมป์ตันด้วยค่าตัวบวก add-on 58 ล้านปอนด์และจะได้สวมเสื้อเบอร์เดียวกันกับตอนเล่นให้กับนักบุญเชลซีทีมยักษ์ใหญ่จากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประกาศยืนยันการคว้าตัวโรเมโอลาเวียกองกลางดาวรุ่งทีมชาติเบลเยียมมาจากเซาท์แฮมป์ตันอย่างเป็นทางการแล้วดาวเตะวัย 19 ปีสัญญากับสิงห์บลูส์เป็นเวลา 7 ปีหรือว่าจนถึงซัมเมอร์ปี 2030 ขณะที่ค่าตัวบวก add-on อยู่ที่ 58 ล้านปอนด์หรือประมาณ 2,610 ล้านบาทโดยแบ่งเป็นเงินเบื้องต้นจำนวน 53 ล้านปอนด์หรือประมาณ 2,385 ล้านบาทส่วนโบนัสตามเงื่อนไขต่างๆอีก 5 ล้านปอนด์หรือประมาณ 225 ล้านบาทนะครับขณะเดียวกันเชลซีเผยว่าลาเวียจะได้สวมเสื้อหมายเลข 45 ลงเล่นในฤดูกาล 2023-2024 ซึ่งเป็นเบอร์เดียวกับตอนที่เล่นให้กับเซาท์แฮมป์ตันพอดีกับที่สิงห์บลูส์ว่างลงไม่มีใครใช้ตั้งแต่นาธาเนียลชาโลบาสวมชุดคนสุดท้ายเมื่อปี 2017 โดยในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้สิงห์บลูส์ดึงนักเตะใหม่มาเสริมทัพหลายรายนอกจากลาเวียแล้วก็ยังมีมอยเซสไกเซโดคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูฮักเซลดีซาซี่นิโคลัสแจ็กสันโรเบิร์ตซานเชสเป็นต้นนะครับสำหรับลาเวียย้ายจากแมนเชสเตอร์ซิตี้มาอยู่กับเซาท์แฮมป์ตันเมื่อปี 2022 ด้วยค่าตัว 14 ล้านปอนด์หรือประมาณ 630 ล้านบาทก่อนทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมเมื่อฤดูกาลที่แล้วแม้สุดท้ายจะไม่สามารถช่วยให้นักบุญรอดจากการตกชั้นได้ก็ตามนะครับ ชูเสื้อแล้วครับทางการบอลหมัดคว้าไทเลอร์ อดัมส์กัปตันอเมริกา บอลหมัดตัวไทเลอร์ อดัมส์กัปตันอเมริกาเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่รายที่ 7 ในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังจากก่อนหน้านี้ไม่กี่วัน เจ้าตัวเกือบได้ย้ายจากลีดส์ไปเล่นให้กับเชลซีเดอะเชอรี่บอลหมัดทีมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ประกาศยืนยันการคว้าตัวไทเลอร์ อดัมส์กองกลางกัปตันทีมชาติสหรัฐอเมริกา มาจากลีดส์ยูไนเต็ดทีมในลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพด้วยค่าตัวบวก add-on 23 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,035 ล้านบาท อดัมส์ในวัย 24 ปีสัญญากับเดอะเชอร์รี่เป็นเวลา 5 ปี หรือว่าจะถึงช่วงซัมเมอร์ปี 2028 และจะได้ใส่เสื้อหมายเลข 18 ลงเล่นในฤดูกาล 2023-2024 รวมทั้งเป็นนักเตะรายที่ 7 ของทีม ในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ ก่อนหน้านี้อดัมส์เกือบได้ย้ายไปเล่นให้กับเชลซี หลังจากบลูส์ยอมจ่ายค่าฉีกสัญญา ให้กับยูงทองจำนวน 20 ล้านหรือประมาณ 900 ล้านบาท และนักเตะเข้ารับการตรวจร่างกายแล้ว แต่สุดท้ายทีมดังจากลอนดอน ตัดสินใจล้มดีลเพื่อเดินหน้าคว้าตัวมอยเซส ไกเซโดอย่างเต็มตัว อดัมส์เริ่มต้นการค้าแข่งกับนิวยอร์กเรดบูลส์ก่อนโยกมาเล่นในลีกยุโรปกับแอร์เบลไลซิกทีมดังจากศึกบุนเดสลีกาเยอรมันเมื่อปี 2019 และได้มาเล่นให้กับลีดส์ยูไนเต็ดเมื่อปี 2022 โดยเจ้าตัวติดทีมชาติอเมริกาไปแล้ว 36 นัด และได้รับการแต่งตั้งให้เป็นกัปตันทัพอินซีเมื่อปีที่แล้วสำหรับบอร์นมัธลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษซีซั่นนี้ไปแล้ว 2 เกม เก็บได้ 1 คะแนน โดยนัดล่าสุดออกไปพ่ายหงแดงลิเวอร์พูล1-3 และมีโปรแกรมเล่นในนัดถัดไป ในการเปิดรังไวทาลิตี้สเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของท็อตแนมฮอตสเปอร์ในวันเสาร์ที่ 26 สิงหาคมนี้นะครับ ชูสละครับทางการแอสตันวิลล่าประกาศคว้านิโคโลซานิโอโลแบบยืมตัว นิโคโลซานิโอโลสตาร์ทีมชาติอิตาลีเปิดตัวกับแอสตันวิลล่าเรียบร้อย หลังย้ายมาจากกาลาตาสรายแบบยืมตัวพ่วงโดยออปชั่นซื้อขาดนะครับแอสตันวิลล่าทีมดังจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ประกาศสัญญาพร้อมเปิดตัวนิโคโลซานิโอโลกองกลางตัวรุกทีมชาติอิตาลีที่ย้ายมาจากกาลาตาสรายอย่างเป็นทางการแล้วซานิโอโลย้ายมาร่วมทัพสิงห์ผงาดเบื้องต้นแบบสัญญายืมตัว1ฤดูกาลโดยที่กาลาตาสรายยืนยันว่าวิลล่ามีออปชั่นซื้อขาดอดีตสตาร์ของอาเอสโรมาในวัย 24 ปี ที่ราคา 22.5 ล้านยูโรหรือประมาณ 877.5 ล้านบาท บวกกับออปชั่นตามเงื่อนไขต่างๆอีก 15.5 ล้านยูโรหรือประมาณ 604.5 ล้านบาทนะครับนอกจากนี้กาลาตาสรายระบุว่าข้อตกลงดังกล่าววิลล่าจะจ่ายเงินจำนวน 5 ล้านยูโรหรือประมาณ 195 ล้านบาท บวกกับโบนัส 1,375,000 ยูโรหรือประมาณ 53.6 ล้านบาท เพื่อเป็นค่ายืมตัวของซานิโอโลมาใช้งานอีกด้วยสำหรับซานิโอโลถือเป็นการเสริมทัพรายที่ 4 ของวิลล่าในช่วงซัมเมอร์นี้ ต่อจากยูริเตเดมันส์ที่หมดสัญญากับเลสเตอร์ซิตี้เปาตอเรสที่ย้ายมาจากบียาร์เรอัลแล้วก็มุสซาดิยาบี้มาจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับ ชูสละครับทางการอัลฮิลาลประกาศคว้ายาซีนบูนูจากเซบียาสตาร์มาอีกรายแล้วสำหรับอัลฮิลาลคอนเฟิร์มการสอยยาซีนบูนูในทวารดาวดังชาวโมร็อกกันมาจากเซบียาด้วยค่าตัวกว่า 800 ล้านบาทอัลฮิลาลทีมยักษ์ใหญ่จากศึกซาอุดิโปรลีกประกาศสัญญาคว้าตัวยาซีนบูนูผู้รักษาประตูจอมหนึบของทีมชาติโมร็อกโกมาจากเซบียาอย่างเป็นทางการแล้วโดยในทวารวัย 32 ปีจะได้สวมเสื้ออัลฮิลาลหมายเลข 37 จรดปากกาสัญญาเฝ้าเสาในถิ่นคิงอาฟัตอินเตอร์เนชั่นแนลสเตเดียมเป็นเวลา 3 ปีหรือว่าจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2026 ส่วนค่าตัวการย้ายทีมของบูนูนั้นตามรายงานข่าวจากฟาบริซิโอโรมาโนผู้สื่อข่าวคนดังระบุว่าอยู่ที่ 21 ล้านยูโรหรือประมาณ 819 ล้านบาทซึ่งรวมโบนัสเรียบร้อยสำหรับบูนูถือเป็นอีกหนึ่งแข้งสตาร์ดังที่ตบเท้าย้ายมาร่วมทีมอัลฮิลาลในช่วงซัมเมอร์นี้ต่อจากคาลิดูคูลิบาลีรูเบนเนเวสเซอร์เกย์มิลินโควิชซาวิชมัลคอมและก็เนมานะครับ ชูเสละครับกวาดให้เกลี้ยงยุโรปอัลฮิลาลสอยมิโตวิชร่วมทัพเรียบร้อยอเล็กซานดามิโตรวิชกองหน้าชาวเซอร์เบียเปิดตัวฐานะนักเตะใหม่ของอัลฮิลาลทีมในศึกซาอุดิโปรลีกโดยนักเตะจะค้าแข่งกับทีมไปจนถึงปี 2026 หัวหอกเลือดเซิร์ฟมีข่าวการย้ายหนีเจ้าสัวน้อยฟูแล่มมาตลอดหลังจากได้รับความสนใจจากอัลฮิลาลซึ่งพวกเขายินดีจะมอบค่าเหนื่อยก้อนโตให้กับมิโตวิชแต่จนแล้วจนรอดการเจรจาก็ยังไม่สำเร็จผลเนื่องจากต้นสังกัดของนักเตะไม่ต้องการขายผู้เล่นสำคัญออกไปสุดท้ายฟูแล่มยอมตัดใจปล่อยมิโตวิชให้กับอัลฮิลาลโดยเรื่องรายละเอียดด้านการเงินไม่มีการเปิดเผยแต่สื่อหลายสำนักในอังกฤษรายงานตรงกันว่าทีมดังจากแดนเศรษฐีน้ำมันยอมควักกระเป๋าให้กับเจ้าสัวน้อยมากกว่า 46 ล้านปอนด์หรือประมาณ 2,024 ล้านบาทเลยทีเดียวทั้งนี้มิโตวิชถือเป็นนักเตะคนสำคัญของฟูแล่มโดยเขาลงสนามให้กับทีมไปแล้ว 206 นัดและยิงประตูไปถึง 111 ลูกหลังจากย้ายมาจากสาลิกาดงนิวคาสเซิลเมื่อปี 2018 ที่สำคัญนักเตะยังเหลือสัญญากับสโมสรอีก 3 ปีเลยทีเดียว ฝากคอบอลทุกท่านกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ